จากคุณสิโรจน์ค่ะ ช่วยแนะนำยาสมุนไพร ลำไส้อักเสบเรื้อรังหน่อยค่ะ
ลำไส้อักเสบเรื้อรังเนี่ยมันก็เป็นภาวะร้อนเกินถ้ามันอักเสบเรื้อรังอักเสบปวดบวมแดงร้อน ถ้ามันมีอักเสบเรื้อรัง มันก็จะเป็นภาวะร้อนเกินก็สมุนไพรฤทธิ์เย็น ใช้สมุนไพรฤทธิ์เย็น จะเป็นย่านางใบเตยบัวบกอ่อมแซบ อย่างนี้เป็นต้นนะก็ใช้ได้ทั้งนั้นแหละใช้สมุนไพรฤทธิ์เย็นที่ถูกกับเรา นะประมาณครึ่งถึงหนึ่งกำมือ นะต่อน้ำ ประมาณ200ถึง600ซีซี ขยี้โขกปั่น นะแล้วก็กรองผ่านกระชอนหรือผ่านผ้าก็ได้แล้วเอาน้ำนั้นมาดื่ม นะครั้งละครึ่งถึงหนึ่งแก้ว นะเท่าที่รู้สึกสบายก่อนอาหารหรือตอนท้องว่าง นะเช้ากลางวันเย็นอย่างนี้เป็นต้นนะ คือตอนท้องว่างดื่มเท่าที่รู้สึกสบายก็จะช่วย ลดการอักเสบลงไปเรื่อยๆได้ นะ ถ้ามีการแสบท้องร่วมด้วยนะ ถ้ามีแผลร่วมด้วยก็ใช้พวกรสฝาดเข้าไปร่วมด้วย นะรสฝาดที่ได้ผลดีก็ ส่วนประกอบของกล้วยนะ จะเป็นหยวกกล้วยก็ได้นะส่วนประกอบของกล้วยปั่นหยวกกล้วยก็ได้ปลีกล้วยก็ได้ นะ น้ำต้นกล้วยก็ได้นะ ตัดใบเขาแล้วลองเอาน้ำเขาประมาณ 1-2 ช้อนแกงหรือจะเอาหางช้อนเสียบเข้าไปในต้นกล้วยแล้วให้น้ำเขาออกมาก็ได้ นะได้หลายอย่าง นะหรือจะลูกกล้วยก็ได้ใช้ กินแต่ละครั้งประมาณ1ข้อนิ้วมือ1ข้อนิ้วนะข้อนิ้วเท่านั้นเอง นะประมาณ 1-2 เซน หั่นมา 1-2 เซน แล้วก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวกลืนเลยนะ ถ้ามันมีแผลใน กระเพาะอาหารแล้วก็ดื่มสมุนไพร นะฤทธิ์ ร้อนเย็นที่สมดุลตามกันไป นะถ้าลำไส้อักเสบอย่างนี้ก็ดื่มสมุนไพรฤทธิ์เย็น นะก็จะรู้สึกสบาย แต่บางทีเขาอักเสบแบบมีร้อนเย็นพันกันก็ใช้ นะถ้าฤทธิ์เย็นอย่างเดียวไม่สบายก็ใช้เย็นกดน้ำร้อนใส่ นะหรือว่าฤทธิ์เย็นผสมฤทธิ์ร้อนก็ได้นะเขาผสมกัน มันก็จะ มีประสิทธิภาพในการลดโรค นะนอกนั้นเราก็ควรจะทำอย่างอื่นด้วยนะไม่ใช่แต่จะ นะใช้สมุนไพรอย่างเดียว ควรจะทำอย่างอื่นๆด้วย พูดถึงสมุนไพรนี่นะนอกจากที่เล่ามาแล้วก็อาจจะใช้พวกรสฝาดอย่างอื่นๆก็ได้นะผสมฤทธิ์เย็น รสฝาดอย่างอื่นครึ่งถึงหนึ่งกำมือ นะปั่น กับน้ำ 1-3 แก้วนะ นั่นแหละก็ได้เหมือนกันแล้วก็กรองเอา น้ำเขากรองผ่านกระชอนหรือผ่านผ้าเอาน้ำเขาแล้วก็ผสมกับสมุนไพรที่เย็นดื่มเท่าที่รู้สึกสบาย นะส่วนความเข้มข้นต่างๆที่ว่าไปก็ดื่มเท่าที่รู้สึกสบายเท่านั้นนะ สบายแค่ไหนก็เอาแค่นั้น นะนั่นเป็นสมุนไพรแต่อย่างไรก็ตามควรเพิ่มอริยศีล ไปให้ดีนะเพิ่มอริยศีลใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พักฝึกยินดีในแต่ละสถานการณ์แล้วก็ปรับอาหารแล้วก็การกายบริหารให้สมดุลกับชีวิตส่วนวิธีการอื่นๆก็เลือกดูว่าอะไรที่เราใช้แล้วสบายเช่นส่วนล้างลำไส้สบายไหมกัวซาสบายไหมอย่างนี้เป็นต้นนะอะไรที่สบายก็ใช้ตัวนั้นในการไปปรับสมดุลนะสุขภาพก็จะ สามารถดีขึ้นได้นะดูลักษณะแล้วเพิ่มเย็นลดร้อนในสัดส่วนที่เบากายมีกำลังนะก็จะนะ สามารถที่จะ ลดโรคภัยไข้เจ็บได้ นะอ้าวเชิญท่านต่อไป
ขอบคุณค่ะ